สวัสดีครับ อยู่กับผม Amerald ในเกม Limbo นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว Indie Puzzle เรื่องราวจะเกี่ยวกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งตามหาน้องสาวที่หายตัวไปในป่าลึกนะครับผม มาดูกันเลย ที่จริงเกมนี้เก่าเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะ แต่เป็นเกมแนว Indie Puzzle ที่ผมชอบเกมหนึ่งเลย เดี๋ยวก่อน Control Control กดกระทำบางอย่าง ลูกศรเลื่อน โอเค brightness เอ่อ เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าคือไม่ดีกว่า คือเวลาอัพคลิปมันจะมืดไง แต่เท่านี้ก็เล่นได้นะ กดอะไรเนี่ย โอเค เฮ้อไออะไรเนี่ย ภาพไม่สวยขออภัยด้วย เพราะว่าเกมเก่าแล้ว อ่ะเดี๋ยวเข้าลุกเร็ว อ่าโอเค มาตามหาน้องสาวตัวเอง อันนี้ เดินได้นะครับ อะไรอ่ะ ไข่ อุ้ย อะไรเนี่ย หนึ่งต่อสิบเอ็ด โอเค เดี๋ยวรีบไปดีกว่า เป็นเหวขึ้นไม่ได้ เฮ้ย อย่า โอ้โห กระโดดได้ด้วย มา รีบตามหาน้องสาวดีกว่า อือป่า คืออารมณ์คล้ายๆหนังสมัยก่อนเลย ภาพขาวดำ โอ้โห โอ้ ช้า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  ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อือหือ ไอ อะไรอะ น้ำหรือ กระโดดฮึบไอ โอ้ยโอ้ย รีบไปต่อ อะไรเนี่ย รถ control หรือเปล่า แล้วก็เลื่อน อ่า ใช่ด้วย โอเคฮึบ อ่า เย่ขึ้นไป ฮึบ เชือก รู้สึกเกมนี้จะเป็นแนว puzzle ด้วยนะ โอเค ลงไปก่อน ลงไปก่อน รีบไป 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 ช้าๆครับไม่ต้องรีบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโอ้โห อือหือ ไอ้ ลง เฮ้ย อุ้ย โอ้โห ดีนะ สูง สูงไม่มาก โอ้โห คือตอนแรกมันจะเหมือน เหมือน เหมือนเกมผจญภัยก่อน แล้วตอนหลังก็เป็นแนว puzzle อะไรเนี่ย เรือ เอ้ยอ่ะโอ้โห เรือ โอเค ล่องไปดีกว่า อันนี้อะไร ดึงไม่ได้ โอ้โห รู้สึกเกมนี้เก่าแล้วนะ เมื่อก่อนนี้ดังมากเลย เกมนี้ ได้รับรางวัลด้วยมั้ง เป็นเกม Xbox สามร้อยหกสิบอะที่ทำยอดขายสูงสุด เป็นอันดับสามนะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ใช่อันดับหนึ่ง โอเค เดี๋ยวปล่อยดีกว่า ช้าๆครับไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ฮึบ ไป ถึงแล้ว อ้าวขึ้นไม่ได้อีก โอ้ เรือหรือ เฮ้ยเรือมีไอ้นี่ด้วย มีที่จับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ๋อดึงได้ เฮ้ยลากเรือเลย อือหือเด็กโคตรแข็งแรง อ่า โอเคโอเคช้าช้า ช้าช้า ไปขึ้นไปเฮ้บ เดี๋ยว โอเคขึ้นได้ป่ะ ปีนลากได้ โอเค จ้า ต้องเออเฮ้ย โอ้ เฮ้อ่า อ่าโอเค เฮ้บ ได้ รีบไปรีบไป คือเกมนี้มันก็สนุกนะ ใครจะซื้อก็ซื้อได้ อันนี้ผมได้มาฟรีใน Epic Store โอเครีบไปก่อน อย่าเสียเวลา อุ้ยหูผีเสื้อผีเสื้อ อะไรเนี่ย กับดักหมีหรือ มันจะกระโดดถึงไหมเนี่ย เออแป๊บหนึ่งนะ ลองดิ อุ้ยเดี๋ยวโอ้โห มีเลือดด้วย โอ้โหไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชนเกมนี้ เกมนี้เวลาตายอ่ะเป็นเรื่องปกติมากเพราะว่ามันต้องลองหลายๆอย่าง ดึงได้เหรอ โอเคดึงได้ ช้าๆครับไม่ต้องรีบ อุ้ยอ่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนี้อันนี้เอาไปก่อน ไปก่อนไปก่อนไปก่อน โอเคเดี๋ยว อุ้ยอ่ะแอ ผีเสื้อผีเสื้อ เล่นได้หรือเปล่า เล่นได้หรือเปล่า ฮัลโหล โหเล่นไม่ได้ ปะไปต่อ โหอะไรเนี่ย หูศพ อ่ะ เอาหนัก ได้ปะอุ้ยอ่ะไม่ได้ กับดัก ไอ้ให้มันหนีบเหรอ น่าน่าจะใช่นะให้มันหนีบก่อน ปริศนาก็ง่ายๆเฮ้ยอย่า นี่แน่โอเคเฮ้ย อ่าอือหือแสง วันนี้เป็นวันที่งดงามที่จะตามหาน้องสาวเดดเดดเด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้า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  ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ที่จริงผมจบผมเล่นจบไปแล้วรอบหนึ่งนะ แต่มีบางฉากผมจำไม่ได้อันนี้ขออภัยแล้วกัน อ่า อะไร อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหอุ้ยโอ้โหเกือบโดนเท้า โอ้โห โอ้ ใครดูแล้วน่าเบื่อขออภัยนะเพราะเป็นเกมใน puzzle หลายๆคนอาจจะไม่ชอบเกมนี้ก็ได้แต่ผมชอบ ไอ อ่า โอเคกินได้แล้ว รีบไปรีบไปรีบไป เฮ้ยอะไร กอไม้หรือ อ๋อใช่กอไม้กอไม้ โอเค อะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล ขึ้นยังไง ขึ้นไม่ได้เอง อะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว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  ลองมาทำไมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวลองลองว่ายน้ำดิ ไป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  อืม เอาเอา เฮ้ย นี่ว่ายน้ำไม่เป็นหรือ โอ้โห เหมือนทอมมี่ใน จี ที เอ Vice City เลย ว่ายน้ำไม่เป็น แล้วก็ตัวเอกในภาคสามด้วย จี ที เอ ภาคสาม อ่ะ ไป ทำไมตัวเอกมัน มันแรงเยอะจริง หรือนี่ป่ะ น่าจะใช่ อุ้ยเด็กๆแค่เนี้ยปริศนา ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอเค เดี๋ยว ดัน ดันขอนไม้หรือ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบอ่า โอเค โอ้โห ขึ้นไป ขึ้นไป ฮึบไอ้ไม่เชือกด้วย ขึ้นดิเฮ้ยอะ ไข่ ไข่ทำไมเนี่ย อ่ะโอ้โห โอ้โห ครับนี่มีไข่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห ไข่ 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 ครับ อ่ะ เอา โอเค ไม่ต้องแล้วกัน ไม่ต้องเก็บแล้ว ครับ ไอ้ เดี๋ยวเข้า เย้ โอ้โห ตัวเอกแรงโคตรเยอะ เออ ไอ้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 โอ้โห ขอโทษ โอ้โห โอ้ไม่น่าเลย อี เฮ้ยเอาใหม่ โอ้ยไม่น่าเลย เมื่อกี้ไม่ได้ดู ผมนี่มันซื่อบื้อจริงๆ โอ้ย เดี๋ยวเข้าขึ้นไปขึ้นไป ไอ้ช้าช้าช้า ต้องระวังด้วย โอเคมาเดี๋ยวฮึบ ฮึบ ฮึบ อ่ะโอ้ย ปีนฮึบอ่ะโอเค มาเร็วมาเร็วมาเร็วฮึบเตะอ่าเรียบร้อยฮึบเตะโอเค ฮึบ อ่ะโอเค ดัน ไป เออ เออ ฮึบอย่านะอย่านะอย่าพลาดนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะลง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 เอาลงไม่ได้อีก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันลงยังไงเนี่ย เอ้ยเอ้ยโอเคโอเค เชือกเชือกเชือก ไม่ได้ติดขอนไม้ เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้โอ้โหโห เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเฮ้ย ได้เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้ารีบดัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องดัน ดันไปดันไปดันไป โอเค มาตามหาน้องสาวตัวเองเฮ้ยเดี๋ยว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 มิดหัว อุ้ยอะ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ ง่ายๆอันเนี้ย ป่ารู้สึกบรรยากาศมันมืดนะ โอ้โห เฮ้ยกับดักนี่หว่า กับดัก ฮัลโหลกับดัก ฮัลโหล โอ้ไม่ได้เอง ไปไปต่อดีกว่า อุ้ยโอ้โห อุ้ยแมงมุมโอ้โห โอ้โห กับดัก ต้องเอามาแทงหรือ แล้วจะเอาลงมายังไงอะ โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยอย่า อย่า อุ้ยกับดักกับดัก อ๋อแสดงว่าแรงสั่นสะเทือน โอเคมาอีกรอบนึง เฮ้ยอ่ะ มาอันแน่ไม่โดนไม่โดน แมงมุมตัว ก็ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยโอ้โหเสียว มาเลย กับดักหมีใช่ไหมเนี่ย มาเลยมาเลยมาเลย มา ฮ่าฮ่าฮ่า มาดิครับ เอาเอาดูเร็ว โอ้ช้าจัง ไป ไปเลยนี่ไงนี่ไง เฮ้ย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  เฮ้ยอย่า อย่า อย่านะ อย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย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 อุ้ยเกือบเกือบ เกือบไปแล้ว เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็วอุ้ยโอ้โห แมงมุม โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย ผมนี่คือน้ำลายเลย คือเกมนี้มันเสียวมาก ทำอะไรต้องระวังหน่อย โอเคเดี๋ยวรีบไปก่อน เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเขารีบไปรีบไปก่อนที่มันจะมาเฮ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โห ครับแต่ โอเคเดี๋ยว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 กระโดดกระโดดเพื่อความไว อะไรเนี่ย อ๋อ ได้แมงมุมหรือ อ่าโอเค โอเคช้าช้า เอา เอาเวลาติดเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยมันมาแล้ว กระโดดกระโดดกระโดด เฮ้ยเวลาเวลา เวลาติดติดติดอือหืออือหือ เฮ้ยอยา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห ไอ้ ไอ้ไป ไปไป เอา โอ้เอ้ย โอ้ โอ้อะไรเนี่ย แมงมุม เฮ้ย เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้า รีบลง รีบลงเร็ว รีบไป รีบไปเร็ว ราคาแล้วเว้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้ย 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 ในที่สุด ในที่สุด แล้ว แล้ว โอ้โห โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ